วันต่อวันด้วยพระคำ หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่หก หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่หกได้กล่าวกับเราว่า เพราะฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้น เมื่อถึงเวลาอันสมควร และในหัวข้อที่อยากจะนำมาแบ่งปันจากพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้า ข้อที่หกนี้นะครับให้หัวข้อว่า จงถ่อมตัวลง จงถ่อมตัวลงเป็นข้อความที่สำคัญ ที่เปโตรได้เขียนกำชับ พี่น้องผู้เชื่อในเวลานั้น ทั้งผู้ที่เป็นผู้อาวุโส และผู้ที่อ่อนอาวุโส ที่เขาเองนั้นจะต้องดำเนินชีวิต ต่อกันอยู่ร่วมกัน ด้วยความถ่อมใจยอมฟังซึ่งกันและกัน เพราะพระเจ้าจะทรงประทานพระคุณ พระเจ้าจะทรงประทานความโปรดปรานแก่คนเหล่านั้นที่ถ่อมใจ และในข้อที่หกตอนปลายนะครับได้บอกว่าเพื่อพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้น เมื่อถึงเวลา อันสมควร แม้ในเวลานั้นจะมีการข่มเหงเกิดขึ้นหรือความยากลำบากเกิดขึ้นในการติดตามพระองค์ก็ตาม แต่เมื่อเขาเหล่านั้น ทั้งที่เป็นผู้นำและผู้ตาม แสดงความถ่อมใจต่อกันและกัน รักษาความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้น เมื่อถึงเวลาอันสมควร ดังนั้นความถ่อมใจ จึงเป็นหัวข้อที่สำคัญนะครับในการใช้ชีวิตในการติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ในการปฏิบัติต่อกันในการอยู่ร่วมกันเพื่อเราจะเป็นพระพรต่อกันและกัน ดังนั้นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับที่เราเองจะเรียนรู้ และนำ จากถ้อยคำของพระองค์จากหนึ่งเปโตรบทที่ห้านี้ให้เรามีความถ่อมใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโส หรืออ่อนอาวุโส ก็ควรปฏิบัติด้วยกันต่อกันและกันด้วยความถ่อมใจต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ